เวทีอันทรงเกียรติที่อยู่คู่ประเทศไทยมานานกว่า แปดสิบสอง ปี ท้าทายสาวงามจากทั่วทั้งประเทศ เพื่อให้ได้ผู้ที่เหมาะสมตามแบบอย่างของนางสาวไทย และนี่จะเป็นอีกครั้งกับการคัดสรรนางสาวไทยคนต่อไปของประเทศไทย ผู้เข้าแข่งขันกว่า สามร้อย คนทั่วทั้งประเทศต่างมารวมตัวกันเพื่อจุดมุ่งหมายเดียว ตำแหน่งอันทรงเกียรติ มงกุฎอันทรงค่า และศักดิ์ศรีของการได้ชื่อว่าเป็นนางสาวไทย การคัดสรรอย่างละเอียด เข้มข้นเริ่มขึ้นนับตั้งแต่ก้าวแรกของการสมัคร คัดจนเหลือเพียง สามสิบสี่ คนเท่านั้น ที่มีโอกาสร่วมการท้าทายครั้งสำคัญในวันนี้ สวัสดีค่ะน้องๆทั้ง สามสิบสี่ คน
นุสาสิริ เมืองไทยประกันชีวิต ไบรด์แอนด์กรูม แกลเลอรี่
พี่เจี๊ยบลนาก้องธรณินนะคะ หรือว่านางสาวไทยคนที่ สี่สิบสอง ของประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็จะเป็นตัวแทนในการพาน้องๆเนี่ยเดินทางสู่เส้นทางการเฟ้นหานางสาวไทยในปีนี้ด้วยค่ะ
พี่เจี๊ยบเป็นแรงบันดาลใจให้ส่วนหนึ่งให้มาประกวด
ชอบพี่เจี๊ยบมากค่ะ เพราะว่าพี่เจี๊ยบดูเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับแบบเป็นตัวของตัวเองด้วย
พี่เขามีบุคลิกที่ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะเป็นต้นแบบให้กับพวกเราค่ะ
บอกได้เลยว่าผู้หญิงที่ผ่านการประกวดเวทีนี้ งามอย่างมีคุณค่าจริงๆค่ะ
เวทีการประกวดนางสาวไทยนะคะของเราเนี่ยเป็นเวทีแรกของประเทศไทย ซึ่งมีการก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รวมเวลาตอนนี้ก็กว่า แปดสิบสอง ปีแล้วหรือ แปด ทศวรรษค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับตำแหน่งนางสาวไทยให้มากขึ้นดีกว่า จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากรุ่นพี่ของพวกเราค่ะ รุ่นพี่อภัสราหงสกุลค่ะ
พี่ปุ๊กอภัสราในสายตาปอนะคะ เป็นผู้หญิงที่สวยเก่งดูแลตัวเองดีค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลยค่ะ
พี่เขายังสวยและเป็นคนเก่งทั้งภายนอกและภายในค่ะ
พี่เขาเป็น Miss Universe Thailand คนแรกก็แบบคนไทยเราก็ตื่นเต้นแล้วก็ยินดีกันมากแล้วหนูรู้สึกว่าพี่เขามีความมั่นใจบวกกับความเป็นกุลสตรีไทยอะค่ะแล้วก็เอาไปแข่งขันสู้กับต่างชาติได้อะค่ะ
พี่ปุ๊กคะช่วยเล่าให้น้องๆฟังหน่อยนะคะว่าในสมัยนั้นค่ะภารกิจนางสาวไทยต้องทำอะไรบ้างคะ
ภารกิจเยอะนะคะ ต้องไปงานเนี่ยเกือบทุกวันค่ะวันละหลายงานและงานเนี่ยจะเป็นงาน ทำประโยชน์เพื่อสังคม เกี่ยวกับการกุศลทั้งสิ้นเลยค่ะ
แล้วพี่ปุ๊กมีการรับมือกับความโด่งดังขนาดนั้นยังไงบ้างคะ
ก็ ตอนแรกๆเราก็เป็นเด็กนักเรียนใช่ไหมฮะเราก็มีความสุขไปเที่ยวเล่นได้ตามสบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับเพื่อนๆกับอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามาเป็นนางสาวไทยแล้วเนี่ย รู้สึกว่าตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วเราอายุแค่สิบเจ็ดปีในตอนนั้นนะคะ ก็ต้องไปออกงานทุกวันรับผิดชอบงานอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็แต่เราก็ตั้งใจค่ะว่าเราจะต้องทำให้ดีที่สุดเพราะว่าเราได้ตำแหน่งมาแล้ว ซึ่ง เป็นตำแหน่งที่ทรงเกียรตินะคะ เราเราต้องทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมและกับประเทศชาติค่ะ ทำให้ดีที่สุดค่ะก็พยายามค่ะ
พี่ปุ๊กอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆทั้งสามสิบสี่คนคะ
รักษาความเป็นไทยให้มากๆค่ะเพราะสิ่งที่ ความเป็นไทยนี่นะคะเป็นสิ่งที่ สวยที่สุดเลยนะคะ เพราะตอนที่ไปประกวดเมืองนอกเนี่ยชาวต่างประเทศเขาตะลึงตะลานในศิลปวัฒนธรรมของไทยเรามากมากจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นเรามีสิ่งที่ดีที่สุดอยู่เราก็ต้อง รักษาเอาไว้นะคะ ออขอให้น้องๆนะคะ มีความสุขกันอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขมากขึ้นและขอให้น้องๆทุกคนนะคะประสบ ความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่น้องๆเนี่ยปรารถนาค่ะ แล้วก็ ให้กำลังใจค่ะให้กำลังใจเต็มที่ค่ะ
เป็นเกียรติของพวกเราจริงๆนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณรุ่นพี่ของพวกเราค่ะพี่ปุ๊กอภัสราหงสกุลขอบคุณมากๆเลยค่ะ เวทีของเรานะคะเป็นเวทีการประกวดนางงามเวทีแรกของประเทศไทยและในปีนี้ค่ะจะเป็นเวทีแรกที่ทำการเฟ้นหานางสาวไทยผ่านการท้าทายหรือ Challenge ซึ่งมีทั้งหมด แปด Challenge ด้วยกันค่ะ
ก็งงค่ะ แต่ก็มันก็คงเป็นแบบใหม่ ให้เราได้ฝึกกันค่ะ ฝึกความสามารถแล้วก็ฝึกทัศนคติ ฝึกทุกๆอย่างของเราในการที่จะมาเป็นนางสาวไทย
ซึ่งพวกน้องๆนะคะจะต้องฝ่าฟัน challenge ต่างๆ เพื่อไปยืนอยู่บนเวทีนางสาวไทยอันทรงเกียรติ และจะมีเพียงแค่ ยี่สิบสี่ คนเท่านั้นค่ะ และในวันนี้นะคะจะต้องมี สิบ คนที่จะต้องไปจากที่นี่จาก challenge แรกของเราค่ะ
นุสาสิริ เมืองไทยประกันชีวิต ไบรด์แอนด์กรูม แกลเลอรี่
ตอนนี้นะคะเราได้ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด สามสิบสี่ คนค่ะ แต่จะมีเพียงแค่ ยี่สิบสี่ คนเท่านั้นที่จะได้พิสูจน์ตัวเองต่อใน Challenge ต่อไปเพื่อก้าวสู่ตำแหน่งนางสาวไทยค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะที่เราปฏิเสธไม่ได้จากการเป็นนางสาวไทยก็คือความงามอันเพียบพร้อมตามลักษณะเบญจกัลยาณีค่ะ ดังนั้นนะคะ Challenge ในวันนี้เราจะเฟ้นหาผู้ที่มีความงามอันเพียบพร้อม โดยพิจารณาอย่างลงลึกตามองค์ประกอบย่อยต่างๆ โดยพิจารณาความงามจากดวงตา จมูก รอยยิ้ม ใบหน้าและรูปร่างค่ะ โดยเราจะมี professional ทั้ง สาม ท่านนะคะ มาให้คะแนนอวัยวะแต่ละส่วน โดยผู้ที่มีคะแนนรวมน้อยที่สุด สิบ คน จะหมดสิทธิ์ไปต่อใน Challenge ต่อไปค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ It's challenge time ค่ะ งั้นเรามาเริ่ม challenge กันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากส่วนประกอบแรกค่ะ นั่นก็คือดวงตา ดวงตาอันสมบูรณ์แบบสำหรับพี่บุ๋มเนี่ยต้องเป็นยังไงบ้างคะ
ของพี่คงดูที่ลักษณะโดยรวมว่าแววตาสดใสไหม ดูความเป็นธรรมชาติ
สำหรับโทรทัศน์ภาพยนตร์เนี่ย การ close up ดวงตาของแต่ละคนเนี่ยมันคือการที่บอกความในใจมันหลอกไม่ได้เพราะฉะนั้นตาเนี่ยเป็นแบบกำลังสำคัญในการที่จะเปิดประตูเข้าไปหาคนอื่นๆ
แล้วสำหรับพี่รองอะคะ
ผมดูที่เส้นสายครับ ไม่ใช่แค่ดวงตานะครับ คิ้ว จังหวะของความใหญ่ของ แก้วตาหรือว่ารูปทรงเชฟของดวงตาครับ
ดูทีละส่วนเลยนะ โหดโหดมาก
โหดมาก
น้องจูนนะคะณัฐวรันค่ะ
ไม่มีชั้นเลยนะพวกนี้ ช่วงท้ายเขาปัดขึ้น ชอบตาสีอ่อนครับ
นอนดึกไม่ได้เลยนะเนี่ยคุณ
ครับ
หืม
<laughs> ทำไมครับ
อืมตาจะบวมขึ้นมาเปลือกตาจะบวมดิฉันมองในแง่นางงามค่ะคุณ
อ๋อ ครับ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 
ค่ะค่ะคุณ
ค่ะ
ตาโตจังคนนี้
เออตาโต
คนนี้ตาโตหน่วยตาดีมาก
อืม
รูปทรงตาเชฟสวย
เทปตาสวย
ไหมแพรค่ะ
สวยดิโอ้ยโอ้ย
พัชชานิต
เส้นเลือดไม่มีเลย
เออว้าววิดีโอยังขนาดนี้เลยอะ
โอ้โอ้ตาสวย
ชอบ
ตาสวย
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นอนหลับ
ชอบ
ทรงก็สวยครับทรงก็สวย
พอเพียงใช่ไหม
และผู้ที่ได้คะแนนรวมของดวงตาสูงที่สุด ได้แก่ ไหมแพร พัฒานิช ค่ะเรามาเริ่มที่ส่วนประกอบต่อไปกันเลยนะคะนั่นคือจมูกค่ะ
ค่ะโอ้โหจมูกนี่คือขอให้สมส่วนกับใบหน้า
อืม อืม
เราก็ต้องดูสามส่วนหนึ่งส่วนหน้าผากจนถึงตรงนี้คือส่วนหนึ่งส่วนที่สองคือจากตรงนี้
นะครับ มาถึง
ถึงตรงนี้ส่วนที่สองแล้วจากตรงนี้ถึงตรงนี้คือส่วนที่สาม
อืม
คางสั้นไปไหมโครงจมูกเป็นยังไงหักไหมหรือบางคนทำมาแล้วมันสูงจนเกินไปจนกระทั่งโคนจมูกอะสูงกว่าหน้าผากแล้วบางทีเนี่ยต้องดูว่าปีกจมูกเนี่ยบานเกินไปหรือเปล่ารูจมูกเห็นชัดเกินไปไหมคือไม่ใช่พอยืนปุ๊บคนข้างล่างเวทีเห็นรูจมูกถึงทะลุทะลวงถึงหน้าผากเนี่ยก็ไม่ได้
ก็เกินไปไหมเธอ
อ่ะจริงอ่ะ ดูความสมส่วนมากกว่าค่ะ
มันต้องดูเป็นแบบเป็นเป็นจมูกมนุษย์นะมันไม่ใช่แบบว่าถูกแต่งซะจนดูประหลาดถูกแบบ
ใช่
เออมันต้องไปด้วยกันได้ทั้งหมดไง บางคนที่เป็นแบบว่าเป็นเอเลี่ยนจากนอกโลกเลยจมูกน่ากลัวมากใน เอช ดี โอ้ยตายแล้ว
ถ้าอย่างนี้เราเรียกว่าผิวผสมค่ะคือจะมีความมันอยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้แห้งเนี่ยเห็นไหม
มันมาก ผิวมันมาก มันตรงทีโซนใช่ไหมใช่ป่ะ เออเป็นมันทีโซนตรงเนี้ย
ตรงนี้แห้งถามนางงามสิคะถามนางงาม
ที่
ไม่ไม่ใช่รอยยับของ
น้องโบ
ไม่ใช่
ของเนื้อใช่ไหม
มีมีมีมันมีรอยของมันมันจะต่างค่ะ
เหรอครับ
แท่งขนาดนี้แบบโอ้ยแท่งขึ้นมาแบบสักคือน้องเบอร์เจ็ด
ทำจมูกค่ะอันนี้เห็นรอยจมูก ดิฉันเป็นแบบว่าประมาณนางพญาสแกนกรรมเลยนะคะเนี่ยใครศัลยกรรมอะไรมารู้หมดเลยนะ
ว้ายน่ากลัวมากลูกกลุ่มขนพระเจ้าช่วย
ไหมแพรค่ะไหมแพร
คนที่คนที่ได้
นี่ไง
อ๋อ
ปากที่ได้ตา
เจตา
คนที่
สวย
สวย
อ่าไหมแพรอ๋อคนที่ตาปิ๊งอ่ะ
ด้วยอ่ะเออเขาสวยจริงนะตัวเอง
เออว่ะ
สวยตาปั๊บจมูกสวยอีกนะ
อืม
อ่า
อืมแล้วเบอร์นี้เนี่ยตาสวยแบบจมูกสวยนะเออว่าไม่ได้เขาก็มี
เริ่มเออเออเริ่มมีคนคนคนมีของ
เขาก็มีของสวยๆให้ชื่นตาชื่นใจนะฮะ
และผู้ที่ได้คะแนนรวมของจมูกสูงที่สุดได้แก่ ไหมแพร พลัทธานิช ค่ะแล้วเราก็มาถึงส่วนประกอบที่สำคัญสำหรับนางงามมากใช่ไหมคะพี่บุ๋ม
ใช
ส่วนนั้นก็คือรอยยิ้มค่ะ
่ สำหรับรอยยิ้มเนี่ยสำคัญมากสำหรับนางงามค่ะเพราะว่าคือสิ่งที่จะเป็นการบ่งบอกว่าคุณคือคนที่ สวย ยิ้มอัธยาศัยดีแต่การยิ้มก็จะมีหลายแบบนะคะก็คือจะมีทั้งเห็นฟันและไม่เห็นฟันมันแสดงถึงสง่าราศีของนางงามคนนั้นมันสมส่วนไหมอ่าดูความสมดุลดูสุขภาพของริมฝีปาก
ใช่ไหมยิ้มเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่แบบอยู่กับคนไทยมาเลยอะยิ้มลงทุนน้อยสุดแต่ได้เยอะสุดจริงๆนะ
จริง จริงชอบคำนี้
แล้วยิ้มเนี่ยทำให้ผู้หญิงทุกคนสวย
แล้วน้องมีไฝ
มุมปากหน้า
อ๋อมันครบ
เล็กๆเป็นคนคุยเก่ง
เป็นคนปากบาง
ไม่เป็นไม่เป็นทีเป็นเสน่ห์ของเขามันนะพอดูในหน้าลำลวมนะไอ้ไฟที่ว่าเนี่ย
ใช่
น้องปรางค่ะดิฉัน
เหงือกเหงือกสวยงามมาก
เนี่ยค่ะเห็นไหมแต่
แต่เนี้ยรอยยิ้มสวยนะคนนี้เขาขึ้นมา
เออแต่พอแต่พอดูในวิดีโอแล้วสวย
รูปปากทำให้รูปปากสวยมากฟันสวยมากฟันฟันเรียงเท่ากันสะอาดสะอ้าน
ใช่ นี่ผิวดีริมฝีปากสุขภาพดียี่สิบเจ็ดแต่นี่ถือว่าไปจัดฟันมาแน่นอน
เจี๊ยบ
ยิ้มแย่ๆครับดูยิ้มแย่
เออยิ้มแย่
จะมาบังคับเขาน้องเขายิ้มเหรอฮะ
เออ
เออ
ๆโอ้
อุ้ยตายทำไมนาง
สวยหมดนะเห็นไหม
อุ้ยสีสวย
ครบวะ
ล่ะนางครบเครื่องจริง
แล้วมีมีหยักตรง
มี
นี่นี่ตัวเองดู
นี้ด้วยเป็นรูปเอ็ม
จะงอยมีจะงอย
ดูนี่นี่เขาปิดปาก
ตัวดับเบิลยู ด้วยนะมีจะงอยอุ้ยตาย
เนี่ย อืม
ฟันเรียงสวยสีเหงือกสวยดูเดเลยดูดิดิดูเขี้ยวดูเขี้ยว
ฟันก็และธรรมชาตินะ เขี้ยวเล็กนิดนึงอืมเขี้ยวกำลังน่ารัก
เนี่ย
มี
เอ้ยฉันชอบคนนี้
เขี้ยวเขี้ยว ปัดข้างซ้ายสวย
และผู้ที่ได้คะแนนรวมของรอยยิ้มสูงที่สุด ได้แก่ ไหมแพร พลัทธานิช ตอนนี้นะคะเราได้ผลรวมของคะแนนดวงตา จมูก และรอยยิ้มค่ะ ช่วงหน้านะคะเราจะได้เห็นทุกส่วนรวมกัน ว่าใครจะมีใบหน้าที่สมบูรณ์แบบที่สุดช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
นุสาสิริ เมืองไทยประกันชีวิต ไบรด์แอนด์กรูม แกลเลอรี่
ตอนนี้นะคะโปรทั้งสามท่านของเราได้ให้คะแนนของดวงตาจมูกและรอยยิ้มแล้วค่ะและถึงเวลาที่จะได้เห็นใบหน้าเต็มๆของผู้เข้าแข่งขันทั้งสามสิบสี่คนแล้ว โปรทั้งสามท่านคะคิดว่าส่วนไหนของใบหน้าเนี่ยที่จะบ่งบอกความงามได้มากที่สุดคะ
ส่วนไหนของใบหน้าพี่ต้อว่าแบบตา
ใช่ค่ะ พี่ต้อชอบตาใช่ไหมคะ
ดวงตาชอบตาต้องเห็นบอกพอเห็นรวมแล้วแบบเห็นตาเนี่ยมันมันจะบ่งบอกว่า
มันสะกดคนได้ใช่ไหมคะ
อืมสะกดคนได้ไหม
บางทีเราเราเราเจอผู้หญิงเราเราไม่สามารถที่ใกล้ขนาดนี้ที่จะดูตาหรือปากได้อะไรเงี้ยครับมันเป็นภาพรวมมากกว่าครับว่า ตาเส้นสายตาจังหวะจมูกกับระยะปากหรือระยะระยะหน้าผากทรงผมรูปหน้าทั้งหมดฉะนั้นผมว่ามันเป็นภาพรวมทั้งหมดที่ที่มันอยู่รวมกันแล้วมัน มันลงตัวแล้วผมอีกอย่างหนึ่งคือว่ายุคสมัยไม่เหมือนกัน ลงตัวสำหรับยุคสมัยนี้
เอ่อการดูภาพโดยรวมสำคัญที่สุดค่ะ
อืม
จะดูแค่ดวงตาหรืออะไรเนี่ยมันมีส่วนประกอบสำคัญในการทำงานต่อไป
อืมอืม อืม
นะคะของการเข้าสู่วงการบันเทิงเนาะแต่เพียงแต่ว่าแต่ถ้าเกิดเป็นนางงามตัวจริงไปตามสถานที่ต่างๆ โดยรวมสำคัญมากเพราะว่านี่คือความประทับใจแรกพบของประชาชนที่เห็นต่อนางงามค่ะ
อืม
ที่ตอนแรกดูผมชอบตามาก
ตาสวยรวมมาแล้วแบบ เขาก็ยังดูดีนะเขาก็ยังดูดีมากเพียงแต่ว่าติดว่าแบบ
ถ้าผมตัด
กรอบ
พี่เอา
สิ่งที่ไม่
หน้า
เอาสองอย่างนี้
ถ้าตัดสิ่งที่ไม่ชอบออกไปคือทรง
ผม
เออเห็นไหมอุ้ย
ผม
ให้เขาไปต่อผมได้ไหม
มันทำให้ถ้าติดเข้มกว่านี้กรอบหน้าเขาจะสวย
ผมว่าเขาสมบูรณ์แบบนะครับ ตาจังหวะจมูกปากพอดีแบบ
ตาจมูกปากสวยสวย
สวยอ่ะ
สวยเออ
นี่ไงสวยออก
สวยอ่ะ
เห็นไหมสวยความรู้สึกบุ๋มนะ เปลี่ยนหน้าได้หลายแบบคือดูหวานก็ได้แต่แต่ต้องปรับผมเขานะ
หวานก็ได้หวานก็ได้คมก็ได้
มากกี้มากกี้
สีผมด้วย
เออดูเป็นดูแบนแนวมาก
เหมือนป่ะครับ
มาก
กี้เ
มากกี้ป่ะ
กี้อ่ะมากกี้
ออ
ใช่ไหมฮะ
ภาพเป็นไง
เห็นไหมยิ้มแล้วสวยเ
สวยอ่ะ
ยิ้มสวยจะตายเออยิ้มสวยยิ้มเออ
ออ หน้าก็เปลี่ยนได้
ขอขอใช้คำแบบมันดูร่วมสมัยดูไม่
เออ
เออ
เชยดู
อืม
ใช่
ไม่ใหม่ป๊อปเด็กจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย เล่นเล่นอยู่ในทีวีแล้วได้เลยอ่ะคนเนี้ย
ดูร่วมสมัย
โน
โอ้ไม่เลวไม่เลว
น่ารักอ่ะเออ
ไม่ธรรมดา
อันนี้ดูสมัยใหม่อ่ะดูสมัยใหม่น้องดูสมัยใหม่
อุ้ยสวยออก
ก็ดูสมส่วนนะพี่
คางสวยนะยิ้มแล้วคางสวยคางสวยยิ้มแล้วรูปหน้าสวยจัง
เออคางสวยพอยิ้มแล้วคางรูปหน้าสวย ถ้าถ้าภาษานางงามเราจะเรียกว่าชิงมง
อืมคือคือมงมงใกล้มาลงแล้วใช่ไหมใช่ไหม
ชิงมงก็คือเป็นตัวเก่ง เออมงใกล้ลงมงมา
มงใกล้ลงนะฮะ
ถ้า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 ภาษาผมก็เออน่าคบครับ
เน
อืมอืมครับอืม
<laughs> น่ารู้จัก
่
อืม
เห็นพี่พูดถึงคนนี้ตั้งแต่แรก
ใช่ใช่ครับคะแนนลูกลูกตานี่ผมผมให้ใ
แต่คนเนี้ย
อืม
ห้พอๆกับน้องไหมแพร
นี่นี่
พอพอรวม
เลยตาสวยครับแต่เวลารวมกันทั้งหน้าที่ที่ที่บอก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย แก้ม
แก้มใหญ่มากแก้มแก้มตรงนี้ใหญ่มาก
เมื่อกี้ฮะมันต้องดูโดยรวมทั้งหน้า ตาสวยอย่างเดียวไม่ได้
ใช่
พอรวมทั้งหน้าแล้วยังไม่ยังไม่ ไม่ยังไม่เป๊ะเนาะ
ทำไมยิ้มแล้วหน้าไม่
แก
ไม่ไม่
ดูไม่น่าแกเลยอ่ะ
อย่าแต่งหน้าโทนนี้อีกเด็ดขาด
แต่ตาสวยนะ ตาหวานดียิ้มไม่สวยครับยิ้มไม่สวยไม่ไม่ยิ้มดูเท่ดีดู
ใจ ไม่อะ เออดู
ไม่ยิ้มดีนะ
นางแบบดูนางแบบ
เท่ พิมพ์นิยม
เหมือน
ค่ะ
น้องปราง
คนเมื่อกี้นะ
ขาวข
ค่ะเบอร์สามค่ะ
ที่แบบ
าว
ขาวหวานใช่ไหมแต่ก็หวานสวยนะ
พิมพ์นิยม
แต่ก็หวานนะอ่าพิมพ์นิยม
อันนี้เขาเรียกพิมพ์นิยมพิมพ์นางงามนิยมใช่เห็นป่ะดูเป็นเป็นสาวดูไฮโซ
นี่ค่ะเบอร์สาม
เฮ้ย
อ่ะเออดูเป็นแนวคุณหนูเนาะเออใช่ไหมใช่ไหมถ้าเล่นละครต้องเล่นเป็นคุณหนู
คุณหนูเพื่อนนางเอก
เออเออเออใช่ใช่
เพื่อนนางเอก
ใช่ต้องเล่นเป็นคุณเพื่อนคุณหนูนางเอก
โอ้เด็กจังนี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เออแต่น่ารักน่ารัก
เล่นละครเด็กๆได้เลยอ่ะเออหน้าได้ด้วย
เออน่ารักดีน่ารักได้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 ต้องต้องเอาอายุน้อยๆเลยละ
เออ
อืม สามสิบสามใช่ไหมฮะดีจัง
และผู้ที่ได้คะแนนรวมของใบหน้าสูงที่สุด ได้แก่ ไหมแพร พัฒานิช เหลือการคัดเลือกเพียงอย่างสุดท้ายเท่านั้นแล้วนะคะ แล้วเราก็จะรู้แล้วค่ะว่าใครจะเป็น ยี่สิบสี่ คนสุดท้ายของเรา ช่วงหน้าห้ามพลาดเลยค่ะ